นายหน้า Affiliate ทั้งหลายครับ คุณเตรียมตัวกันหรือยังครับ กับช่วงที่พีคที่สุด ปังที่สุดสร้างเงินได้เยอะที่สุดของปีนะครับ คือช่วง 11 เดือน 11 และ 12 เดือน 12 นะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้มหาศาลมากๆ ถ้าคุณเตรียมความพร้อมนะครับ และคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันว่าเราจะเตรียมความพร้อมยังไง ให้คุณสามารถสร้างรายได้นะครับให้พีคสุดๆนะครับในช่วงปลายปีแบบนี้กันครับ ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าทำไมช่วง 11 เดือน 11 12 เดือน 12 นะครับเป็นช่วงที่พีคที่สุดนะครับมันมีสถิติออกมาหลายตัวมากๆเลยนะครับที่พูดถึงเรื่องของยอดขายนะครับในช่วงปลายปี หมายความว่ายังไงครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับเขาจะขายกันได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok นะครับเขาจะมีการแข่งขันดุเดือดมากๆโดยการปล่อยคูปองออกมาโปรโมชั่นออกมา และพอมันมีคูปองโปรโมชั่นการจัดส่งฟรีแบบนี้ออกมาครับจึงทำให้คนซื้อนะครับอยากจะซื้อครับคนซื้อรู้สึกว่าโอ้โหคุ้มค่ามากๆเลยในช่วงนี้ซื้ออะไรก็ถูกซื้ออะไรก็มีการจัดส่งฟรีซื้ออะไรก็มีส่วนลดครับและเมื่อคนซื้อนะครับมีความต้องการจะซื้อมากๆและเนี่ยแหละคือโอกาสของทุกคนครับทำไมมันคือโอกาสของทุกคนคุณรู้ไหมเพราะว่าเมื่อคนมีความต้องการจะซื้อนะครับโอกาสถ้าหากว่าคุณสามารถทำให้เขาเห็นคอนเทนต์ของคุณเนี่ยคุณผ่านตาเขานิดหน่อยเขาเห็นคอนเทนต์ของคุณเขาไปกดผ่านลิงก์ของคุณไปซื้อตามคุณคุณสร้างรายได้ได้แล้วแบบง่ายๆเลยเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาไม่พีคครับอย่างเช่นแบบว่าเดือนเมษายนพฤษภาคมคนไม่ได้อยากซื้อคนไม่ได้มีความต้องการจะซื้อเพราะว่าสินค้ามันราคาแพงจัดส่งก็ไม่ฟรีคูปองก็ไม่มีนะครับคนไม่อยากซื้อให้คุณกระตุ้นความอยากเขาเท่าไหร่เขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวเก็บไว้รอซื้อช่วงโปรโมชั่นดีกว่า 66 ดีกว่าไหมนะครับ 11 11 ดีกว่าไหม12เดือน12 ดีกว่าไหมเนี่ยแหละคือพฤติกรรมของคนครับคุณต้องเข้าใจพฤติกรรมของคนก่อนว่าช่วงปลายปีแบบนี้คือช่วงเวลาที่คนอยากซื้อคนอยากจ่ายเงินสุดๆนะครับรวมไปถึงว่ามันมีเทศกาลสำคัญสำคัญหลายอย่างนะครับในช่วงปลายปีนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสนะครับปีใหม่ตรงนี้ครับมันเป็นช่วงกระตุ้นครับที่ทำให้คนอยากจ่ายเงินมากขึ้นคนอยากซื้อสินค้านะครับไปเป็นของฝากคนอยากซื้อของขวัญนะครับไปจับฉลากกันช่วงปีใหม่นะครับคนอยากเตรียมการเฉลิมฉลองต่างๆนานามากมายครับดังนั้นนะปลายปีแบบนี้ครับมันคือช่วงเวลาที่คนนะครับอยากจับจ่ายใช้สอยมันคือโอกาสของนัก Affiliate ด้วยนะครับผมมีสถิติที่น่าสนใจนะครับมาฝากทุกคนด้วยนะครับในปี 2022 นะครับ Shopee ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของ category หรือหมวดหมู่ของสินค้านะครับที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วง 11 เดือน 11 นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะโชว์ภาพนี้ให้ทุกคนดูนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับเป็นหมวดหมู่ที่คนเนี่ยโอ้โหจะสั่งซื้อนะครับกันในช่วงนี้รวมถึงนะครับเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงนะครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นหมวดหมู่ของแม่และเด็กนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเนี่ยจะจ่ายเงินกับหมวดหมู่นี้นะครับถ้าคุณทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสินค้าเหล่านี้อยู่แล้วนะครับรีบโปรโมทมันออกมาครับเพื่อกระตุ้นนะครับให้เกิดการซื้อการขายผ่านทางลิงก์ของคุณนะครับของ Lazada นะครับก็มีสถิติที่น่าสนใจนะครับคือหมวดหมู่ที่น่าสนใจของเขาเนี่ยจะเป็นหมวดหมู่ความงามครับแฟชั่นผู้หญิงแม่และเด็กครับเห็นไหมว่าถ้าหากคุณนะครับเป็นสาย beauty blogger นะครับทำคอนเทนต์รีวิวสินค้าเกี่ยวกับ แต่งหน้า makeup อยู่แล้วนะครับรีบปั๊มคอนเทนต์ของคุณออกมาโดยด่วนเลยนะครับในช่วงปีนี้นะครับและคอนเทนต์ที่คุณควรทำมากๆเลยนะครับในช่วงนี้นะครับคือคอนเทนต์วิดีโอสั้นครับต้องบอกว่าปี 2023 เนี่ยเป็นช่วงปีของแบบวิดีโอสั้นมาแรงมากๆนะครับดังนั้นนะวันนี้ถ้าหากคุณอยากจะทำให้คนเห็นสินค้าของคุณ เห็นคลิปของคุณและกดผ่านลิงก์ของคุณนะครับ คุณใช้คอนเทนต์วิดีโอสั้นนะครับในการโปรโมทครับ เพราะว่าระบบของคอนเทนต์วิดีโอสั้นนะครับมันมีการนำส่งที่ดีกว่ามากๆครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องของการโพสต์คลิปวิดีโอสั้น ลงบน Facebook Reels บน IG Reels และบน TikTok นะครับ คุณโพสต์คลิปเหล่านี้ครับ แล้วคุณติดลิงก์นะครับบน Facebook นะครับ ติดลิงก์บน Instagram รวมถึงบน TikTok เนี่ยให้คุณติดตะกร้านะครับ อันนี้แหละจะทำให้คนเห็นคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงของปลายปี 11 11 12 12 แบบนี้นะครับ ขอบอกเทคนิคการทำคอนเทนต์นิดนึงนะครับ ในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับ คนเขากำลังมองหาโปรโมชั่นกำลังมองหาคูปองส่วนลด การจัดส่งฟรีนะครับ ถ้าหากว่าคุณทำคอนเทนต์นะครับ แล้วใส่เรื่องพวกนี้เข้าไปในคอนเทนต์ของคุณนะครับ พูดถึงเรื่องของอย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆนะ คุณทำช่องแม่และเด็กนะครับ คุณก็พูดเลยว่าโอเค ตอนนี้นะแบรนด์ MamyPoko นะครับกำลังมีคูปองส่วนลดอยู่ใครที่แบบต้องซื้อผ้าอ้อมให้กับลูกน้อยนะครับ รีบตุนโดยด่วนเลยโดยใช้โค้ดส่วนลดตรงนี้นะครับ แล้วกดผ่านลิงก์ของคุณ คุณเห็นไหมว่ามันจะกระตุ้นครับทำให้คนนะไปกดลิงก์มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้แหละคือเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการปรับคอนเทนต์ของคุณ คืออย่าทำคอนเทนต์ในการแบบรีวิวไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะ แต่คุณต้องใส่เรื่องของแบบเขาเรียกว่า FOMO หรือว่า fear of missing out คือกระตุ้นให้คนแบบลงมือทำตอนนั้นเลย ให้คนรู้สึกว่าถ้าหากว่าไม่ซื้อตอนนี้พลาดแน่นอน นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำลงไปในคอนเทนต์ในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับ ลองเอาเทคนิคเหล่านี้นะครับไปปรับใช้ในคอนเทนต์ของคุณดูนะครับ และผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และถ้าหากใครเป็นมือใหม่มากๆเลยนะครับกับเรื่องของการทำ affiliate การเป็นนายหน้าขายสินค้าบนโลกออนไลน์นะครับ ผมบอกเลยว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดครับที่คุณควรกระโดดเข้ามานะครับ เพราะว่าธุรกิจนี้นะครับมันไม่ต้องใช้ต้นทุนสูงนะครับ คือถ้าหากคุณมีสินค้าอยู่ในบ้านอยู่แล้วเนี่ย ขอแค่คุณมีเพียงโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ คุณก็สามารถเริ่มต้นกับธุรกิจนี้ได้แล้วนะครับ คุณแค่หยิบโทรศัพท์มือถือของคุณเพียงเครื่องเดียวขึ้นมานะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ รีวิวสินค้า แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียติดลิงก์ครับ เมื่อมีคนซื้อผ่านลิงก์คุณก็ได้รับเงินแล้วง่ายๆเลยครับ และธุรกิจนี้นะครับความเสี่ยงต่ำมากครับไม่ต้องกลัวในการจมทุนนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้ในเรื่องของ Affiliate Marketing นะครับแบบ basic มือใหม่เริ่มต้นได้เลยนะครับและสามารถเริ่มขายได้นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าผมกำลังจะเปิดคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับคอร์สนี้เรียนใน Facebook กลุ่มปิดเรียนอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับผมจะสอน Basic Affiliate นะครับให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนายหน้านะครับบนโลกออนไลน์ให้ทุกคน get ไปพร้อมๆกันนะครับ2นะครับผมจะสอนให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของกลวยการตลาดครับให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าโอเค เมื่อเราอยากจะขายสินค้าแล้วเราจะหาคนให้คนเห็นคอนเทนต์ของเราได้ยังไง และเมื่อคนเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วเนี่ยเขาจะกดลิงก์ได้ยังไงครับนี่คือสิ่งที่คนหลายคนตกม้าตายคือเปิดaffiliate มาไปสมัคร Lazada Shopee มากันหมดแล้วแต่ หา traffic ไม่ได้ หาคนมาดูไม่ได้ ตกม้าตายครับทำเงินไม่ได้ครับ 3 ครับ ผมจะสอนว่าทุกคนเนี่ยควรใช้ Facebook นะครับในการโปรโมทยังไง Instagram ในการโปรโมทยังไง รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ คุณจะได้เรียนรู้ในคอร์สนี้เลย และสุดท้ายครับ เรื่องของการทำคอนเทนต์สำคัญมากๆ เราจะเรียนรู้เรื่องของการทำคลิปวิดีโอสั้นนะครับด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้ คุณจะได้ไอเดียครับว่าคุณต้องทำคอนเทนต์ประเภทไหนบ้าง คุณจะทำคลิปยังไงครับออกไปให้กับคนได้เห็นนะครับคอร์สนี้บอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะเริ่มต้นการเป็นนายหน้านะครับบอกเลยว่าถ้าคุณตั้งใจเอาความรู้นี้ไปทำจริงๆนะครับยังไงคุณได้ค่าคอร์สคืนแน่นอน เพราะว่าคอร์สนี้นะครับจากราคาเต็ม 4,990 นะครับวันนี้นะครับ 20 คนแรกเท่านั้นผมให้ราคาเพียง 1,290 บาทนะครับคุณรีบแคปภาพนี้เอาไว้นะครับแล้วทัก LINE แอดมาที่ LINE แอดมีแอดด้วยนะตัวแอดครูคุณ @krukun นะครับทักมาบอกเลยว่าสนใจอยากเรียนนายหน้านะครับแล้วเราจะเริ่มเรียนนะครับกลางเดือนพฤศจิกายนรีบไปลุยกันนะครับเรียนจากวิดีโอใน Facebook กลุ่มปิดดูซ้ำๆได้อยู่ตลอดนะครับหวังว่าจะได้เจอกับคนที่อยากลุยครับในเรื่องของการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์เพราะบอกเลยว่าธุรกิจนี้นะครับต้นทุนต่ำมากแต่คุณสามารถสเกลรายได้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถในการลงมือทำของคุณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับใครยังไม่กดติดตามการกด subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับผม Kru Kun สอนในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ